สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 นะคะ ตั้งใจว่าจะไปศาลเจ้า แต่คนเยอะมากๆเลย เลยไม่ได้ไหว้นะคะ ไปซื้อของกินแล้วก็กลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอหลังปีใหม่ให้คนซาก่อนเนาะ โห ต่อคิวยาวมากเลยค่ะ เยอะจริงๆ วันที่ 31 นะคะ เราก็จะซื้อของจ่ายตลาดนะคะ ของกินสำหรับวันที่ 1 วันที่ 2 นะคะ วันที่ 31 ทุกปีนะคะ เราก็จะกินข้าวบ้านแม่ย่าค่ะ ทำบ้างซื้อบ้างนะคะ เราก็จะเคาน์ดาวน์กันบ้านแม่ย่าค่ะ
はい、み、乾杯だ。はい、じいちゃんと。乾杯。また来年もよろしく。あれ。
パパ変なこと言うね。
怖いよ、マリー。สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 1 ปี 2025 ทุกท่าน ออกมาดูตะวันนะคะ เพิ่งตื่นมาก็นอนหลับสบายนะคะ นอนหลังเที่ยงคืนนิดๆ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่าน ปี 2025 ปีนี้เป็นปีงูนะคะ ขอให้เราทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้จงสำเร็จ ขอสวัสดีปีใหม่ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ได้มาชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ หน้าที่การงาน การค้าขายนะคะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ นี่ก็หน้าบ้านนะคะ เช้าวันที่ 1 นะคะ ปี 2025 เช้านี้เราก็กินอาหารเซตปีใหม่ แต่ว่าอันนี้เราทำกินเองทำเองนะคะ เลยไม่ได้แต่งสวยงาม ก็มีเหมือนที่เขาใส่ในเซตข้าวปีใหม่อาหารมงคลญี่ปุ่นนะ
วันนี้วันที่ 1 นะคะ เราก็ไม่ได้ไปไหนกินอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีญาติพี่น้อง
เมนูค่ะไข่พะโล้นะ
พี่สาวของสามีนะคะ มาปาร์ตี้กันที่บ้านคุณแม่ค่ะ ปีนี้ก็ไวหน่อยวันที่ 1 นะคะ วันนี้ Arisa ก็ทำข้าวมันไก่นะคะ แล้วให้ญาติๆกินเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็หลานๆก็ชอบมากๆเลยนะคะ เขาบอกน้ำจิ้มอร่อย คลิปอันนี้ก็ถ่ายวันที่ 3นะคะ
โอ้เหมือนเล่นเกมเลยอะ
วันที่ 2 ไม่ได้ไปไหนเลยนอนทั้งวันค่ะ
สิ เกมขับรถ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 3 จะพาทุกคนไปเล่นหิมะ จะมีหิมะหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในภูเขานะคะ เต็มไปได้ด้วยต้นไม้ที่ไม่มีใบ เพราะว่าหน้าหนาวมันก็จะร่วงหมดก็จะเหลือกิ่งไม้แห้งๆ ก็จะโยกเยกนิดนึงนะคะทุกคนนะคะ นี่เวิร์นเวิร์นอุ้ยสนุกมากเลยทุกคน นนเห็นภูเขาไหมคะ ภูเขาหิมะ ไม่ใช่ภูเขาหิมาลายานะทุกคนนะคะจะโอค่ะ บางทีกลางคืนเราขับรถนี้นะ อาจจะเจอหมูป่าเจอสัตว์ป่านะคะ วิ่งผ่านหน้ารถนะคะ ถ้าขับรถในญี่ปุ่นต้องระวังยามค่ำคืนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเล่นหิมะกันนะคะ
เราก็ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่นะคะ ขับรถมาจากบ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็แค่มาเล่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กลับนะคะ
ด้วย
ปีใหม่ปีนี้นะคะ มีความตั้งใจเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะเลย ไม่ได้ไปเที่ยวไกลไปไหนนะคะ ไปใกล้ๆไปแล้วก็กลับนะคะ ก็ญี่ปุ่น้ก็ช่วงปีใหม่ก็จะหยุดยาวนิดนึงนะคะ
โอ เย็นน่าดูเลย
ก็หยุดเริ่มตั้งแต่ 28 เนาะจนถึงวันที่ 5 นะคะ วันที่ 6 ทุกคนก็เริ่มทำงาน บางบริษัทก็วันที่ 4มันติดเสาร์อาทิตย์พอดีค่ะ ก็วันที่ 6 นะคะ ก็ทุกคนก็เริ่มทำงานกันนะคะ
ของเก่า
ขับรถวนไปวนมาไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ไปหาร้านกินนะคะ ไม่มีร้านให้กินเลย วันนี้อยากกินคาเลนะคะ แต่แถวนี้ไม่มี แถวนี้มีแต่เส้นโซบะโซเมงมีอะไรนะพิซซ่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแถวๆนี้ก็จะแบบกึ่งญี่ปุ่นกึ่งฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ อาหารฝรั่งเยอะหน่อยนะคะแถวนี้ มีชีสด้วยนะคะ มีที่เขาโรงงานชีส มีนมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำพิซซ่าสะดวกมั้งคะ มีร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีร้านขนมปัง มีของฝาก แต่ช่วงนี้นะคะ บางที่ยังไม่เปิดนะคะ เลยไม่มีที่ให้กินเท่าไหร่ ปกติตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น หน้าร้อนนะคะ ก็จะมี สวนแกะสวนแพะนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะนะคะ ให้ทำ ตรงนี้ใกล้ๆเขาค่ะ ก็เลยมีหิมะเยอะหน่อยนะคะ ถ้ามาเช้ากว่านี้อาจจะเยอะกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เรามาสายแล้วนะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วค่ะ
ไม่ค่อยเยอะนะเรามากลางวันแล้ว ตอนนี้ เกือบบ่ายโมง เริ่มละลาย ถ้าอยากให้หนาๆต้องมาแต่เช้า หรือไม่ก็ ถ้ามาเย็นกว่านี้ก็มืดแล้ว มาดูลูกสาวนะคะ ทำอะไรเนาะตัวเองหนักแล้วอ่ะ มันจะไหลไหมอ่ะ จับตูดยังไม่นั่งชิดตูดเลยนะ โอเค ไอ้ <laughs> ฟู いいน่ะはい、行くよ。オッケー。はい。
雪だるま作れるこれ。
うん。ママもやりたい。
いいよ。
ほら、มันจะฉีกไหมถ้าแม่นั่งอ่ะ
いいよ。
โอเค
うん。39歳。
はい、もう一回立って。
立ってるよ、ずっと。
怖いな。
いいよ。
Are you ready?
ゴー！イエーイ！あ、いいの、僕もやりたい。ママ、ママ、これ持って。
痛い痛い。パパもやって。เรามานั่งเล่นหิมะกันทุกคน ทำไมไปอ่ะ อุ้ย มันไม่ไป อ้าว ตกแล้ว ลุกไม่ขึ้น โอ้ย หนามากนะทุกคนดูสิ อุ๊ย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  นี่ พี่จัง もっとここで。はい。危ないから。わーい、危ないよ。言ったでしょ。もっともっと遠いから。เป็น雪だるまできるかな。ここの辺。あー、冷たい。待って、頑張って。よー、はい、もう一回。จะเอาหัวลงน่าจะดีกว่า เอาน้ำแดงมาราดดีไหมทุกคน เอาน้ำแดงใส่ <laughs> วันหยุดก็ไม่รู้จะทำอะไร มานั่งเล่น นอนเล่นบนกองหิมะ เย็นๆ แบบนี้ ท่ามกลางตะวันภูเขาและความเย็น ว้าว危ない危ない。よーい。うし。
もう一回やって、早く。はい。待ってよ。はい。สวยจังเลยอ่ะ ทำหัวใจให้ใครดีล่ะ หัวใจยิ้มนะ ยิ้มด้วย ให้จ้องจ้องตาด้วย ส่งไปให้ใครดีล่ะ ไม่มีคนรับเลย เอารับรับรับ นี่ เขารับแล้วเขาก็โยนไปนู่น <laughs> วิ่ง วิ่ง วิ่งไปไป เฮ้ย ตูดเป็นน้ำแข็งมาแล้ว โอ้ โอ้ มุดเข้าไปได้หรือเปล่า
いけるかも。マック買ってくればよかった。
กะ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 はい、せーの。おい。はい。ここ。
あ、こっち。
あっちあ、เดินลำบากอ่ะ โอ้ ตัวแม่มันหนักมันหลุมหลุมลงไปเลย โอ้สวยจังเลยตรงเนี้ย สวยมากเลยให้
129 だよ。129だよ。
ชีมาโยโอ้綺麗これめっちゃ綺麗ね。
綺麗、僕ここ好き。
すごい。โอ้ สวยมากเลยทุกคน
うわ
โอ้はい
いくよ。
はい。ตูดเย็น สุดอ่ะ何回もやる今ジャラジャラว่าเราหนักขนาดไหนทุกคน เหยียบปุ๊บเป็นหลุมเลยเนี่ย
あ。
เสร็จแล้วนะคะ ก็มากินแกงกะหรี่กันค่ะร้านโคโค่นะคะ นี่ก็เป็นรสชีสแล้วก็เติมผักนะคะ มีมะเขือยากแล้วก็ผักขมนะคะ ส่วนของลูกก็เป็นชีสธรรมดาค่ะ
いいよです
อร่อยค่ะ
いいでしょ。
す。
見て。
パパです。
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จะไปซื้อเนื้อนะคะ ซื้อหมู ซื้อผักนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำปิ้งย่างกินที่บ้านค่ะ
โอ้ดินสวยมากเลยอ่ะ ทำไมทำสวยขนาดนี้อ่ะ เขาจะทำบ้านแน่เลยอ่ะ วันนั้นเขาเอาดินมาใส่นะ สวยมากเลย สวยสวย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชม พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆในช่องนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ มีโชค มีลาภ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสมาชิกช่อง ผู้ที่รับชมโฆษณา Super Thanks Super Sticker Super Chat นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกช่องทางค่ะ